สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ มาจ้า มานะคะทำความรู้จักเหรียญกันหน่อยนะคะ ไม่ได้รับซื้อแต่ประการใดนะ เอาข้อมูลเฉพาะนะ มา ให้ได้รับรู้แล้วก็รับฟังนะคะ ไว้ แค่นั้นเองค่ะ ว่าเหรียญนี้นะคะ ก็มีทุกคนทุกบ้านอยู่แล้วแหละ อยู่ที่ว่าใครจะเก็บหรือไม่เก็บนะคะชอบเก็บหรือไม่ชอบเก็บ แต่จริงๆแล้วร้านสะดวกซื้อเขาหาให้ควักเลยทีเดียวนะ ในเรื่องของ 50 สตางค์เนี่ยนะจ๊ะที่ถืออยู่นี่นะ เหรียญ 50 สตางค์หมุนเวียนค่ะ ชุบทองแดงนะคะเนี่ย ชุบทองแดงนะปี 2554 ค่ะ ผ่านการใช้งานแล้วด้วยนะคะ อยู่ในมือมีเหรียญเดียวนี่แหละนะคะ หมุนไปหมุนมาอยู่เนี่ยนะคะ แล้วก็เหรียญ 50 สตางค์ที่ผลิตใช้งานในปัจจุบันนะคะ ด้านหน้า ตรงนี้นะ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ เป็นภาพ ของพระเจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพ ออกใช้ครั้งแรกในปีพ.ศ. 2530 โดยเนื้อเหรียญ ก็ทำจากอลูมิเนียมบรอนซ์ซึ่งมีสีทอง เหลืองนะสีเหลืองทองนะคะในปีพ.ศ. 2539 มีการผลิตเหรียญ 50 สตางค์ในรูปแบบปกติ และเหรียญ 50 สตางค์ที่ผลิตในรูปแบบที่ระลึก พระราชพิธี กาญจนาภิเษกด้วยนะ เดี๋ยวจะเอาเหรียญกาญจนาภิเษกมาให้ดูนะคะ ในปีพ.ศ. 2552 กรมธนารักษ์ประกาศใช้เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชุดใหม่ เพื่อปรับต้นทุนการผลิตและทำให้ยากต่อการปลอมแปลง โดยเหรียญ 50 สตางค์มีการเปลี่ยนชนิดโลหะจากอลูมิเนียมบรอนซ์มาเป็นชุบทองแดงที่เห็นอยู่นี้นะคะ ชุบทองแดงนะ นี่คือชุบทองแดงนะคะ ซึ่งมีสีแดงแทนนะคะโดยมีขนาดและน้ำหนักคงเดิมส่วนลวดลาย มีการเปลี่ยนภาพด้านหน้านะ ด้านหน้าเหรียญเป็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พระชนมายุใกล้เคียงปัจจุบันมากขึ้นนะคะนี่นะคะ โดยเริ่มปรากฏในเหรียญที่ระบุปีพ.ศ. 2551 เป็นต้นไป โดยเหรียญ ปี 2551 มีทั้งแบบเก่าและแบบใหม่เส้นผ่าศูนย์กลางก็จะเป็น 18 มม.นะคะน้ำหนัก 2.4 กรัมนะคะจำนวนการผลิตก็ 306,464,000 เหรียญนะคะนี่นะ มีข้อมูลนะคะข้อมูลการผลิตนะคะแล้วก็การออกใช้นะคะของเหรียญแต่ละปีแต่ละรุ่นนะคะคุณก็สามารถที่จะหาข้อมูลกันได้นะทางอินเทอร์เน็ตแต่เนี่ย ถามว่า แล้วที่เขาหาซื้อกันให้ควักนะคะในราคาเหรียญละเท่านั้นเท่านี้แหละจริงหรือเปล่านะคะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเขารับซื้อกันจริงหรือเปล่านะคะกับเหรียญที่ถืออยู่ในมือเนี่ยนะคะก็เป็นเหรียญปกติค่ะไม่ได้ ผิดปกตินะหรือว่าผิดบล็อกแต่ประการใดนะคะเนี่ยก็มีเฟืองเหมือนเดิมนะคะขอบเหรียญก็มีเฟืองค่ะ ด้านหน้าก็เหมือนเดิมค่ะด้านหลังก็หันหัวแล้วก็นะคะหันท้ายหันสองด้านนะคะกลับกันนะไม่ได้หันเหมือนกันนะคะคือถ้าหันเหมือนกันก็คือราคาแพงทันทีนะคะขอบคุณนะขอบคุณทุกคนทุกท่านนะเขาก็ให้ราคาแพงอยู่นะเหรียญ50 สตางค์ทองแดงปี 2554 เนี่ยนะคะ500 ถึง 1,500 เลยนะคะส่วน ชนิดหรือว่า เงื่อนไขในการซื้อเหรียญเนี่ยนะคะเขาจะมีเงื่อนไขแบบใดนั้นก็ แล้วแต่นะคะแล้วแต่นะคะนักสะสมนะคะที่เขารับซื้อนะเราไม่ใช่นักสะสมนะคะเราเอาข้อมูลนะคะเล็กๆมาเล่าให้ฟังแค่นั้นนะคะเหรียญนี้นะ50 สตางค์ทองแดงนะคะทองแดง 2554 ถืออยู่ในมือนี่แหละนะคะ เขาว่ากันว่าเนี่ยได้ตั้ง500นะหรือ 1,500 จริงหรือไม่นะคะไม่จริงนะ <laughs> ไม่จริงแต่ประการใดนะอย่าหลงเชื่อแล้วกันนะคะขอบคุณที่ติดตามนะขอบคุณที่รับชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะคะ